โอ้ย ปลาไหล ไหลตัวงาม เออ หมานแล้ว หมาน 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 ก็สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกวันที่จะได้พามาหาตกปลาอีกเช่นเคย วันนี้แดดร้อนๆหน่อย ตกปลาที่เดิม เหมือนเดิม อีกหมายหนึ่ง นี่น้ำยุบแล้วเนี่ย ลองพาพี่น้องมาดูกัน ก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง เบ็ดพาดคอเหมือนเดิม ไปพาไปดักเบ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เสียบเหยื่อ นี่ เสียบเหยื่อ เหมือนเดิม เหยื่อ จะเขียนไม่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ มอง มัด เหมือนเดิม จะเขียนไม่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย หมายนี่ลกหน่อยเด้อ หมายนี่เชิงจะลกๆ เพราะมันเป็นร่องนาล่าง หลังจากดักเบ็ดไปสุดแล้ว เดินกลับมาดู เหมือนเคยพี่น้อง ดึง นี่ สายเข่งเปี้ยเลยเนี่ย มา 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 มาดูว่าเป็นปลาอะไร ฮะ นี่ชูป้อม โอ้โห ปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล เอา เอา ทะลุ เฮ้ย ทะลุอีกแล้ว ทะลุอีกแล้ว เอา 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 ทะลุอีกแล้ว ทะลุเฉย ทะลุเฉย เอา ไม่ติด <laughs> นี่ นึกว่าจะเป็นแบบนั้นซะแล้ว <laughs> เอ๊ะ มันทะลุอย่างงี้นะเนี่ย มันแบบนั้นเลยนี่ เอ๊ะ วันนั้นก็กินทะลุไปนี่เลยนี่ นี่ นี่ ที่ว่าอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มันกินเนี่ย อ่ะ หมาน หมาน แต้มแรก หมาน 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 อ่ะ เดินกลับมาก็ได้ตัวหนึ่งคือกัน เอา หมาน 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 ใส่ตัว เหมือนเดิม ก็มองเก่าเลย เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ดึงอันนี้จมเลยนี่ บนมัดนี่ นี่ สายเข่งเปี้ยเลยเนี่ย มาตามปลากันต่อ มาตามมันต่อ มาลุ้นกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ มา อู้ บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายคนเดียวนะ กล้องโทรศัพท์ นี่ มาทางนี้ เห็นไหมเด้อพี่น้อง เห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออ ไม่อยู่ เออ ไม่อยู่ เบ็ดลา นี่ โอ้ เสียดาย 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 เฮ้ย เบ็ดลาเลย เห็นไหมเด้อ นี่เด้อ เออ เนาะ ไม่ดึงเข่งเปี้ยเลย ถ้ามันไม่ใช่ของเองเนาะเก๋ อ่ะ ไปดูคันอื่นต่อ พี่น้อง ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี่เก๋ นี่ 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 โอ้ ปลาดึง นู่น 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 เห็นไหม นี่ นี่ สายเข่งเปี้ยเลยนี่ นี่ นี่ อ่ะ เฮ้ย เห็นดึงชุบๆ เลย มา ตามปลากันพี่น้อง มา เห็นเลยเด้อ เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะ ช่อนใหญ่ บอด เห็นไหม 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 อุ้ย โอ้โห นู่นเห็นไหม ปาด เดี๋ยว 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 พี่น้อง ลากขึ้นก่อนเถอะ ปาด อุ้ย ปาด โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เอาลูก ปาด โอ้ย โอ้ หมาน หมาน เอ๊ะ เห็นทำไมจะดึงยบยบยบ ยบ ยบ โอ้โห เนาะ หมาน โอ้ย อ้วนปักเลยนี่ โอ้ หมาน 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 กัดสายอย่างงี้ กัดสาย งั้นเดี๋ยวตาย โอ้ย กี้จะเดินมา เห็นแต่ยุบ ยุบ ยุบ โอ้ ว่ะ เพื่อจะพี่น้องเห็นกันเลยเด้อ เฮ้ย ต่อ ต่อ ไปต่อ อย่ามันต่อไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดินมาก็เห็นคันนี้ เข่งเปี้ยอีกแกนี่ เห็นไหมเนาะนี่เนาะพี่น้อง นี่ อ่ะ เหมือนเดิมครับ เห็นไหมนุ่น ตามปลาครับทีนี้ เอาตามปลาเด้อ เห็นไหมเด้อพี่น้องเด้อ ดึงเข่งเปี้ยเลยคันนี้ อยู่เลยเด้อ ถ้าเห็นไหมเด้อพี่น้อง กี้เลยปลาช่อนเบ้ย ป๊อด กระดู กระดู โอ้ย ช่อน ปลาช่อน ตายน้อยเนาะ โอ้ ตายแล้ว ป๊อด เห็นไหม เห็นไหม นี่ โอ้ ตายเฉย ไม่ เบ็ดทะลุพร้อม ไม่ นี่จะไม่หลุด นี่ เนาะ เบ็ดทะลุพร้อมนี่ เฮ้ย มัน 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 มา เฮ้ย โอ้ ไม่น่าตายเลยนกเอ้ย ดูเถอะ นี่ ป๊อด ไม่ ดูเถอะ เป็นรูเลยวะนี่นะ โอ้ ตายเฉย ดึงเข่งเปี้ย มัน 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 นี่ อันนี้ก็เข่งที่ลูก หมานเด้อ หมานเด้อ วันนี้หมานเด้อ นี่ ถ่ายเข่งนี้แล้วนี่ อ่ะ ตาม อ่ะ ดูกัน ตั้งกล้องก่อน โอ้ย ปลาช่อน เฮ้ย ตัวนั้นก็ช่อนดูดิ เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปลาไหล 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 โอ้ หมาน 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 โอ้ย ปลาไหล ปลาไหลตัวงาม เออ หมานแล้ว หมาน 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 โอ้ย หมานเด้อ ปลาไหล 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 อ่ะ ไอตัว ยังไม่ตายดีเลย ไม่ตายดีเลย อู้ กี่คน อ่ะ เดี๋ยวดักต่อ ดักต่อ ทุกคน ทีนี้ก็จะได้พาออกยามเบ็ดแหละ เตรียมของ เตรียมสัมภาระ ดูยามเบ็ดกลางคืน เอาไปยามเบ็ดกลางคืน แต่ก็มันก็ไม่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมก็จะได้ออกไปดูยามเบ็ด เดี๋ยวตอนเช้าก็จะมาสรุปให้พี่ให้น้องดูว่าได้เท่าไหร่เนาะ โอเค ไปก่อนเด้อพี่น้อง หมาน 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 ไปสรุปไปดูตอนเช้าเด้อนี่เด้อ ตอนเช้า รอบเช้า วันนี้ก็หมาน หมานคือเก่าพี่น้อง มันหมาน มันหมาน ปลาดุกดา วันนี้ได้ปลาดุก เอ้ย ปลาไหลมีแต่ตัวงามเกย ปลาไหลใหญ่ อ่ะ พี่น้อง มาสรุปดูปลาไหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ปลาไหล 11 ตัวครับ ปลาดุก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลาไหล 11 ตัว ปลาดุกห้าตัว อ่ะ อันนี้รอบเช้าเนาะ นี่ รอบเมื่อคืนนี่ ให้พี่น้องดูกันเนาะ อาจจะไม่เห็นได้ นี่เด้อ สรุปผลงานให้พี่น้องดูแล้ว นี่ปลาไหลมีใหญ่เลยนี่ นี่ อ่ะ นี่รอบเช้า มีอีกนี่ ปลาเป็นก็มีเด้อ ได้ปลาไหลเป็นดานี่ ปลาช่อน ปลาดุก ให้พี่น้องดู เอาเนาะ นี่ปลาไหลอยู่ในถุงกระเชียวนี่ ติดเมื่อคืนนี่ มันเป็นๆ เลยขังไว้ นี่พี่น้อง ปลาไหลใหญ่ ก็ได้ปลาช่อนเนาะ สามตัว ปลาไหล ปลารวมครับ อ่ะ หมาน หมานเช่นเคยครับวันนี้ หมาน ก็ได้สรุปให้พี่น้องดูเลยเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องหนึ่งพาหากิน ติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ มีคลิปใหม่ๆ อันไหน จะพาไปหากินทางไหน เดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องไปหากินเนาะ อ่ะ แค่นี้ วันนี้ก็ลากันแค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ